ถุงเท้า เราไม่ใช่แม่เขานะ เขาย้ายบ้านแล้วก็ยังมาตามเลี้ยงลูกเขาอีก อุ้ย ดูดนมกันจริงจังมากเลยอ่ะ แสดงว่าลูกแมวแยกไม่ออกนะใครเป็นแม่ แต่มันต้อง มันไม่น่าจะมีน้ำนมนะ ดูหน้าถุงเท้าที่มีความสุขมากเลย
แล้วก็หลับด้วย
<laughs> นี่ไงไม่น่าจะมีน้ำนมนี่
เฮ้ยเขียวส้ม
เขียวส้มไม่มาเลี้ยงลูกอ่ะ
ก็มี มีจะได้เงยพี่น้องตัวเองเลี้ยงลูกอยู่
ถุงเท้านอนเหมือนเป็นแม่ลูกกันเลยอ่ะ
เราคือแม่ตัวจริงไม่ได้เล่นบทบาท
ถุงเท้าหลับแล้ว เขียวส้มมานั่งมองทำไมเรามาเร็วมาเลี้ยงลูก พยายามหานมกินกันอะมันไม่มีนมไง หลับหมดแหละ มาเร็วเขียวส้มมาให้นม ลูกอยู่นี่ เสียงดูดนมดังมากเลย ทำอะไร นอนได้แล้วไม่แย่งคนอื่น นอนได้แล้วเขาหลับกันหมดแล้ว เขียวส้ม ไม่ไปเลี้ยงลูกอ่ะ หืมมานั่งดูอะไรเขียวส้ม ไปเลี้ยงลูกเร็ว นั่งดูอะไร เร็ว ไปเลี้ยงลูก เขียวส้ม เขียวส้ม ลูกร้องแล้ว